ครับ สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องนะครับ ของเสาร์วันที่ 1 นะครับ พฤษภาคมครับ โอ้ย วันที่ 1 มิถุนาครับ หลงมื้อหลงเว็นพี่น้อง บ่าวดินมาเลาะเบิ่งเห็ดกอ บ่เทื่อได้แกงครับ นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ย กอแดงพี่น้องครับ กอแดงงามๆ เลยพี่น้อง นะครับ หน้าขาวครับ ผึ้งแขกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ เออ ขายาวๆ ตันๆ เลยครับ ผึ้งแขกดอกหนึ่งพี่น้องครับ โอ้ย ขาบักงามเลยพี่น้องครับ ครับ ผึ้งแขกครับ ดอกงามๆ เลยครับ เก็บเห็ดผึ้งแขกก่อนครับ เขาก็กินคือกัน เห็ดโคกเห็ดข่า ครับ ดอกหนึ่งครับ นางแหล่ครับ บ่าวดินพ้อเห็ดนางแหล่ สองสามดอกครับ นี่ครับ ดอกตูมมันพี่น้องครับ ดอกตูมสองดอกครับพี่น้อง เห็ดเขาไก่ครับพี่น้องครับ ผึ้งแขกดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ เห็ดผึ้งเขา นึกว่าแม่นเห็ดผึ้งแขกพี่น้องครับ ดอกนี้มางามแท้พี่น้องครับ โอ้ย บ่าวบอยเนี่ยเบิ่งเห็ดเผิ้งขาเหลืองนี่เด้อ งามงามแท้ งาม พู้นน่ะ เห็ดเผิ้งแน่นอนนี่พี่น้อง โอ้ย <laughs> เบิ่งพี่น้อง ขางามๆ ซะละครับ แกงแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องดอกหนึ่งครับ โอ้ย โอ้ย เผิ้งเหลืองอุ้ยหุยพี่น้องครับ แกงสุดยอดเลยครับ เห็ดปวกกำพร้า พี่น้องเอ้ย หนึ่งดอกครับ บ่าวดินพ้อเห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกงามๆ อยู่ครับพี่น้องครับ ตะโลครับพี่น้อง ครับ เห็ดตาโลครับ ไปก้อยไปซุปกะแซ่บครับ ตาโลครับ นี่ครับ เก็บเห็ดตาโลนำบ่าวดินเด้อครับพี่น้อง เอาสู่เห็ดครับพี่น้อง เห็ดอันนี้ก็แซ่บครับ เดี๋ยวเราก็ไปล้างนะครับ ครับ เห็ดปลาโลครับพี่น้องครับ ไปก็ไปล้างน้ำออกดีๆ นะครับ ต้มน้ำอุ่นขึ้นนะครับ เอาก็ไปลวกนะครับผม ผึ้งแขกครับ ดอกงามๆ คุณยายไผ่ ตัดเอาแต่ดอกมันนี่แหละครับ ดอกน้อยๆ กระจิตริด ผึ้งแขกครับ ปาด เห็ดไข่ใหญ่พี่น้องครับ ครับผม เป็นดอกหนึ่งครับพี่น้อง อุ้ย ขาแข็งๆ เลยครับ ผึ้งแดงครับพี่น้องครับ ดอกนึงครับพี่น้องครับ ครับ ผึ้งขาวก่ำพี่น้อง ครับ โอ้ ดอกได้อยู่ครับ ครับผม ผึ้งแดงครับ ดอกยังได้อยู่ครับ
แบตกะสิเบิดครับพี่น้องครับ
เอาเห็ดไข่สองดอกครับพี่น้องครับ ดอกตูมครับ ครับผม